สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้พามาเบิงนะครับผมพามาชม ยันม่า EF 393T นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 64 นะครับ จดธันวาจด 20 กันยา 64 นะครับพี่น้อง ท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับพี่น้องครับผม อ่ะพามาเบิ่งตัวตน ปี 64 ครับพี่น้อง เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ สีสันเดิมครับพี่น้อง เอามาไถ ครับ เริ่มแห้งกะพ่อมีหมองรีวิวนะครับ พี่น้องก็เลยว่าเอามาลองไถเบิง ครับผม ยางหน้าหลังติดรถมานะครับยางเดิมยางหลังนี่ประมาณ 60%ได้นะครับผม ยางหน้านี่พ่อได้ใส่ได้สอยนะครับบ่งามปานใดดอกแต่ก็พ่อได้เกาะ เบาะเป็นเบาะเดิม ครับ หลังเบาะก็มีรอยถลอกตามการใช้งานแหละครับพี่น้อง ชั่วโมงแท้เดิมนะครับพี่น้อง 3,100 ชั่วโมงนะครับ 3,100 ชั่วโมงยันมานี่เป็น ไม่ดิจิตอลนะครับพี่น้อง เป็นดิจิตอล ปากใบมีด เล็บก็ยังคมๆนะครับ สีสันก็ยังถลอกบ่หมดเลยครับพี่น้อง วันนี้เอามาทดสอบการเฮ็ดงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม สีสันก็ถือว่าโอเคอยู่ฝากระโปรงนี่ก็ยังเงาๆงามๆนะครับผม การใบมีดราง ก็ถือว่า ยังงามนะครับผม รถเป็นรถไฮนะครับ ช่วงล่างบ่ผุบ่เป็นสนิมนะครับผม ท้ายก็สะอาดสะอาดดีนะครับ PTO นี่ยังคมๆอยู่เลยนะครับผม PTO ยังคมๆ ผานหลังนี่ผมใส่เป็นผาน6นะครับผาน6ใบ22ของ CCT นะครับจะเลื่อนไส้แท็กเตอร์ครับผม ถ้าไถเป๊ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ พอดีเป็นใส่หูในนะครับผม ใส่รูใน ครับถ้าใส่หูนอกนี่สิกำลังไถมวนเลยนะครับผม มันมี เวลาตั้งผานถ้าสิตั้งกระยานคำพี่น้อง ถ้าสิตั้งกะเดี๋ยวสิคำ เดี๋ยวก็ไถตามนี้ไปก่อน ถือว่าเป็นการลองกำลังเครื่องยนต์นะครับ ลองกำลังเครื่องยนต์ นะครับ ครับส่วนพี่น้องสิมา เบิ่งสินค้าตัวจริงกระลานอยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง เบอร์โทรกับ 0816004753 นะครับ 0816004753 ราคาคันนี้ก็265,000นะครับพี่น้อง 265,000 บาทนะครับ หางหลัง ยกเนี่ยบ่โหลดนะครับพี่น้อง ปกติดี PTO ตัวปั่นนะครับพี่น้อง ตัวปั่นปกติ บ่มีเสียงขวกๆขากๆนะครับ รอบเร็วรอบช้า นะครับ หมุนปกตินะครับพี่น้อง การใบมีด ด้านหน้ายกเร็วปกตินะครับ ถือว่าโอเค รวดเร็วดีนะครับ คานแน่นนะครับพี่น้อง แน่นดี น้ำบ่มีดันนะครับพี่น้อง เครื่องบ่มีไอนะครับ เครื่องก็ถือว่าดีนะครับผม ปั๊มนี่ก็บ่มีฮอยแกะนะครับ ฝาสูบฝาวาล์วเดิมนะครับ ประเคนเดิม ปั๊มน้ำเดิมนะครับผม มาร์กโรงงานยังเหลือครับ ยกหางไว้กะหางบ่ลั่นลงเองเด้อพี่น้อง ยกกดหน้าไว้กะบ่ลั่นลงนะครับ ลูกปืนล้อหน้าฝั่งซ้าย ไอ้ฝั่งขวาแน่นนะครับ ลูกหมากแน่นนะครับพี่น้อง ลูกปืนล้อหน้าฝั่งซ้าย แน่นนะครับ ลูกหมากแน่น นะครับผม โฟร์วีล สองล้อคบกันปกติครับ เดี๋ยวสิไถให้เบิ่งครับพี่น้อง ถ้ารถเป๋แน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ค่ำแล้ว ถ้าสิตั้งผานก็ย้านมืดซะก่อน เดี๋ยวผมสิไถให้เบิ่งตามที่ได้นั่นแหละครับพี่น้อง เอาส่ำสิได้ครับผม